สวัสดีครับ สวัสดีแฟนรายการปากท้องต้องรู้ทางช่อง 8 ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณช่อง 8 ด้วยที่เปิดโอกาสให้ผมนะครับได้มามีโอกาสได้มาโชว์สินค้าของผมนั่นเองนะครับ เป็นสินค้าเป็นลำโพงบลูทูธ DIY นะครับนะเริ่มต้นในการทำนะครับนะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ เพราะว่าปกติแล้วทำธุรกิจเกี่ยวกับวงดนตรีทางด้านบันเทิงนั่นเองนะครับ งานไม่มีมาเกือบ 2 ปี ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วก็เลยลองคิดค้นนะครับเริ่มต้นจากวัสดุที่เหลือใช้ก่อนนะครับนำมาประกอบเป็นลำโพงบลูทูธนะครับ แล้วก็สลับสับเปลี่ยนมาจนเป็นอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อ PVC ตัวนี้นะครับ ถังน้ำยาแอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นกระติกน้ำนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธเปิด USB ได้มี FM ด้วยนะครับ แต่ว่า FM เนี่ยอาจจะต้องขึ้นชัดจริงๆครับนะเพราะว่าตัวภาคหลักภาคขยายอาจจะเล็กสักนิดหนึ่งแต่ว่ามีระบบ FM ด้วย แล้วก็ผมปรับเปลี่ยนมานะครับ เพิ่มเติมคือเป็นวิทยุทรงโบราณนะครับ ผมมา DIY นะครับรูปทรงเป็นโบราณนะครับ อุปกรณ์เป็นโบราณหมดเลยนะครับอายุ 20-30 ปีนะครับ แต่ว่ามีบลูทูธสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เปิดเพลงไร้สายได้เปิดเพลง USB แฟลชได้นั่นเองนะครับนะจากว่าวันนี้มีเวลาจำกัดนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีคลิปนะครับขั้นตอนในการทำนะครับจะได้ทราบว่าผมได้ทำเองกับมือนะครับ เป็นงาน handmade จริงๆเดี๋ยวเราไปชมคลิปขั้นตอนเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการทำลำโพงบลูทูธกันนะครับ ครับนี่คือขั้นตอนการทำลำโพงบลูทูธ DIY ของผมนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมประกอบอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วนะครับ มากรีดยางบ้านแฟนนะครับ อยู่กรุงเทพไม่มีรายได้นั่นเองนะครับนะก็เริ่มต้นจากวัสดุที่เหลือใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องไปรษณีย์เก่าๆ หรือจะเป็นถังกะลอนน้ำมันเก่าๆ ถังน้ำยาแอร์เก่าๆนั่นเองนะครับนะก็ สลับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับกระติกน้ำแข็งก็มีนะครับใส่น้ำแข็งได้นะครับกระติกน้ำแข็งตัวนี้นี่เป็นน้องๆในวงดนตรีนะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นั่นเองนะครับหรือจะเป็นท่อ PVC นะครับเราก็ทำมีหลายแบบนะครับ เพื่อไม่ให้เบื่อนั่นเอง เดี๋ยวผมพาไปดูรีวิวสั้นๆครับ
การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย
One, two, three, come on!
นะวันนี้ก็ต้องขอบคุณรายการปากท้องต้องรู้ด้วยนะครับ ที่ ให้ผมได้มีโอกาสได้นำสินค้าออกมาโชว์ให้ลูกค้าได้อุดหนุนกันนั่นเองนะครับ ถ้าใครชื่นชอบสินค้าของผมนะครับ ผมเขียนช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างแล้วนะครับนะก็อุดหนุนกันนะครับนะในช่วงที่หลายๆคนก็ลำบากนะครับ ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นั่นเองนะครับนะก็ขอบคุณทางช่อง 8 แล้วก็รายการปากท้องต้องรู้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ